สวัสดีครับคุณพ่อครับ
สวัสดีครับ ผมนายชาลีชัยราช อยู่อำเภอโซ่จังหวัดบึงกาฬ อายุ 75 ปี เป็นโรคความดันสูง
แล้วคุณพ่อมารับประทานสมุนไพรวียอนเซ่ได้ยังไงครับผม
มีผู้แนะนำ คือนายประสาท มาแนะนำให้ใช้
แล้วพ่อกินเป็นยังไงครับผม
กินมัน เขาบอกว่ามันไล่มันหยังมันไล่นะมัน ปวดขาลอยเป็นขาลอยแขนลอยลุกไปสิบ่ขึ้นมันนะ จนว่าที่เศร้ากิน เอาไปเอามา มากินต่อเนี่ยกินต่อมาวันเดียวนี้แข็งแรงขึ้น ปกติ เดี๋ยวนี้แข็งแรง มันก็เลยเชื่อว่ามันใช้ได้ ยานี้ใช้ได้แล้ว ถูกต้อง คันมันผู้ใดกินบ่ไรบ่สู้นบ่หยังมัน ก็จะว่ามันบ่ดีนะ พอกินมันสิลอย ขาก็สิย่างบ่ออก อ่อนเปียเพียแห้ง ปัจจุบันนี้กินมาเรื่อยๆหมดกระปุกนั่นล่ะแข็งแรงขึ้นมา
ยกกระปุกขึ้นมาก่อน
นี่ยา
อืม
ตัวนี้ล่ะ
ดีครับ
ที่ใส่ ดีของเขา บ่มันโฆษณานี่ <laughs> เรื่องจริงมันต่อไปเรื่องจริงผมอยู่บ้านเลขที่ 14/1 บ้านโนนสว่างตำบลธรรมเจริญอำเภอโซ่พิสัยจังหวัดบึงกาฬ
เยี่ยม